ศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นบ้านกลางตำบลโนนผึ้งนะครับศูนย์นี้เรามีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเพื่อรวบรวมสิ่งของมีค่าต่างๆรวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นของชนชาวตำบลโนนผึ้งเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้เห็นและก็ได้สัมผัสในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับ ศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับจะได้รวบรวมประวัติท่านสามารถศึกษาประวัตินะครับประวัติศาสตร์ตำบลโนนผึ้งได้อยู่ในศูนย์นี้เราจะบอกเรื่องราวต่างๆนะครับ ศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นก็จะมีหลากหลายนะครับหลากหลายในเรื่องของการเก็บของที่เป็นโบราณนะครับในขณะนี้คือเราก็ไม่ได้ใช้แล้วในสภาวะปัจจุบันเช่นกระโบมอย่างนี้นะครับกระโบมซึ่งเป็นสิ่งของที่ใช้ในการผัดข้าวเหนียวไม่ให้ติดไม้ติดมือเพื่อการระเหยของน้ำออกจากข้าวเหนียวนะครับแล้วก็มีกระต่ายขูดมะพร้าวเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะครับกระบวยตักน้ำนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่นี่ก็จะรวมไว้นะครับรวมทั้งเหตุการณ์ที่สำคัญของตำบลโนนผึ้งคือในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้เสด็จมาทำพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับพระโพธิญาณเถรชาสุภัทโทนะครับที่วัดหนองประพงเมื่อวันเสาร์ที่ 16 มกราคม 2536 นะครับท่านก็จะเห็นบรรยากาศแล้วก็จะเก็บภาพรวบรวมไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังได้จำเหตุการณ์ที่สำคัญในตำบลโนนผึ้งชาวตำบลโนนผึ้งจะได้ระลึกถึงนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆมีความรู้ต่างๆนะครับเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับมีของเล่นที่ชาวบ้านได้ทำขึ้นมามีสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างรวมทั้งเราจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับปราชญ์ของตำบลโนนผึ้งว่ามีใครบ้างในด้านต่างๆนะครับ เป็นศูนย์ที่ส่งเสริมในเรื่องของการประกอบอาชีพของภูมิปัญญาท้องถิ่นพื้นบ้านเช่นการทอผ้านะครับการนวดแผนไทยต่างๆ นี่คือสิ่งที่เราได้รวบรวมให้กับพี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับเข้ามาชมศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นแห่งนี้นะครับเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังเราได้ระลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษของเรานะครับและเป็นแหล่งเรียนรู้นิสิตนักศึกษาต่างๆนะครับเพื่อจะได้มาศึกษาว่าความเป็นมาเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ
ศูนย์ตรงนี้อยู่ตรงไหนของโนนผึ้งครับ
ครับ ศูนย์นี้นะครับก็อยู่ที่บ้านกลางนะครับซึ่งหมู่บ้านกลางนี้เป็นหมู่บ้านที่อยู่หลังวัดหนองป่าพงนะครับท่านจะมาที่วัดหนองป่าพงท่านก็สอบถามที่แม่ค้าที่ขายสินค้าโอท็อปได้ที่นั่นนะครับว่าบ้านกลางศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้อยู่ที่ไหนเขาก็จะบอกโดยห่างจากบริเวณหน้าวัดหนองป่าพง มาประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับหรือท่านมาทางสายรอบเมืองอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเข้าที่หมู่บ้านกลางได้เลยนะครับโดยข้ามสะพานคลองคำนางรวยนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงมาเลยนะครับตรงมาแล้วก็จะเห็นป้ายบอกตลอดทางว่าศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับในที่นี่ก็จะอยู่ข้างๆวัดบ้านกลางนะครับอยู่ข้างๆวัดบ้านกลางซึ่งวัดบ้านกลางนี้ก็เป็นวัดที่น่าท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ติดกันมาชมที่ศูนย์นี้แล้วก็ท่านก็ไปชมวัดบ้านกลางได้นะครับ